สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่ฉากงานประมูลที่กำลังเข้มข้นเลย เปิดมาก็คือการประมูลยาเสริมพลังวิญญาณ
ครับ ขวดแรกนี่ สวนบูหัน สู้ราคาดุเดือดมาก เอ่อ สุดท้ายก็ได้ไปที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย โกนะครับ
ใช่ค่ะ แต่เหมือนยังไม่พอใจนะคะ เธอก็ประมูลต่ออีกสองขวดรวดเลย
รวมเป็น สาม ขวด จ่ายไปทั้งหมดนี่ เอ่อ ยี่หมื่นห้าพัน โกเลยทีเดียว
แล้วก็มีฉากหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเธอเปิดขวดหนึ่งแล้วก็มอบยาเม็ดหนึ่งให้ยวนเลยเหมือนเป็นการผูกมิตรไกลๆนะคะ
ใช่ครับ พอยวนรับยาปุ๊บ ข้อมูลยาก็เข้ามาในหัวเลย เป็นยาระดับ สาม ความบริสุทธิ์นี่สูงมากนะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
โห สูงจัง แล้วสรรพคุณล่ะคะ
เพิ่มพลังวิญญาณแบบถาวรเลย หนึ่งพัน หน่วย แต่เอ่อมีจำกัดนิดหน่อยคือ ใช้ได้ผลจริงๆ แค่ สาม เม็ดแรกเท่านั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ ที่ชาวครัวบอกคือ ถึงแม้เม็ดที่สี่เป็นต้นไปจะไม่ได้พลังวิญญาณเพิ่มแล้ว แต่ก็ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอยู่
ใช่ครับ อย่างเช่นช่วยให้จิตใจสงบเวลาจะเอ่อบ่มเพาะพลัง นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่สวงูฮานยอมทุ่มเงินซื้อตั้ง สาม ขวดเลย
พอมีเรื่องยาก็มีตัวละครอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง พี่น้องดือหายนี่เอง เห็นวูฮั่นให้ยายวน ก็เอ่อเดินเข้ามาขอบ้าง
แต่ก็โดนปฏิเสธไปตามระเบียบครับ ซึ่งดูเหมือนจะสร้างความไม่พอใจให้ดูหายคนน้องเป็นพิเศษนะ เขามองยวนเหมือนแบบเป็นตัวต้นเหตุไปซะงั้น
บรรยากาศเริ่มตึงๆนิดหน่อยนะคะ แล้วการประมูลก็ไปต่อค่ะ คราวนี้เป็นคิวของแก่นอสูรที่ยวนเอามาฝากประมูล
ครับ ซึ่งเป็นแก่นอสูรระดับเอ่อไม่สูงมากแค่ Spirit Apprentice เท่านั้นเอง
พอผู้ดำเนินรายการประกาศว่าเป็นระดับเริ่มต้นเท่านั้นละค่ะ เสียงฮือฮาเชิงลบดังขึ้นมาเลย
ใช่ คนในงานส่วนใหญ่เอ่อไม่พอใจมองว่าเป็นของไม่มีค่า ไม่น่าเอามาประมูลในงานระดับนี้ บางคนนี่ตะโกนไล่เลยนะ
โหแรงเหมือนกันนะคะ แล้วยวนรู้สึกยังไงคะเนี่ย
ยวนก็โกรธสิครับ ถึงแม้คำพูดพวกนั้นจะพุ่งไปที่โรงประมูลก็เถอะ แต่ในฐานะเจ้าของแก่นอสูร มันก็เหมือนโดนตำหนิไปด้วยนั่นแหละ
แต่แล้วเหมือนมีคนมาช่วยนะคะ ชวนวูฮั่นนี่เองเข้ามาแทรกสถานการณ์
ครับ เธอประกาศประมูลแก่นอสูรพวกนั้นเลย ให้ราคา หกร้อย โก
เหมือนเป็นการแสดงน้ำใจให้ยวน แล้วก็อาจจะหวังสร้างความสัมพันธ์ต่อด้วยหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วก็ไม่มีใครสู้ราคาต่อเลย ซวนบูฮานก็ชนะไปแบบง่ายๆ จ่ายเงินรับของทันทีเลย แสดงว่าเธอมีไหวพริบพอตัว
พอเรื่องแก่นอสูรจบไป ก็ไม่ถึงไอเทมที่เอ่อเรียกเสียงฮือฮาได้จริง ๆ จัง
ครับ เป็นผลึกที่ไม่รู้ที่มา แต่พลังชีที่แผ่ออกมานี่เข้มข้นมาก เทียบเท่าแก่นอสูรระดับ Spirit Grandmaster เลย
ๆ Spirit Grandmaster ระดับนั้นนี่มัน หายากมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หายากมากๆ คนในงานนี้ตกตะลึงกันหมด เพราะอสูรระดับนี้นี่เอ่อครั้งสุดท้ายที่ปรากฏตัวก็เป็นพันปีก่อนนู่น แถมยังสร้างความเสียหายใหญ่หลวงด้วย
จังหวะนั้นเองชาวฮวาก็กระซิบบอกยวนนะคะว่าไอ้ผลึกนี่คือ Spirit Crystal
อืม ประโยชน์มหาศาลเลย ทั้งกับการบ่มเพาะพลังแล้วก็เอ่อยังใช้เป็นสกุลเงินในดินแดนที่ระดับสูงกว่านี้ได้อีก ชาวฮาเลยแนะนำให้ยวนประมูลมาให้ได้
ยวนก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะ ว่าจะสู้ราคาโดยตั้งใจจะเอาเงินจากการขายกริดน้ำค้างแข็งสวรรค์ที่ฝากประมูลไว้นั่นแหละมาจ่าย
ซึ่งไม่ใช่แค่ยวนคนเดียวนะครับที่สนใจทั้งซีออน วูฮาน แล้วก็พี่น้องดู ต่างก็แสดงท่าทีชัดเจนเลยว่าอยากได้ผลึกนี้มาก
การประมูล Spirit Crystal ก็เลยดุเดือดตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นก็สูงอยู่แล้ว แล้วก็พุ่งขึ้นเร็วมาก
ครับ แป๊บเดียวก็ไปอยู่ที่ ห้าแสน โกลแล้ว หยวนก็ตัดสินใจเข้าร่วมประมูล เสนอราคาไปที่ ห้าแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อย โกล
เพิ่มไปนิดเดียวเองนะคะ แค่ หนึ่งร้อย โกล
ใช่ครับ กลายเป็นว่าต้องสู้ราคากันระหว่างยวนกับยูไฮซึ่งยูไฮนี่เหมือนจงใจกวนประสาท เพิ่มราคาครั้งละน้อยๆ แค่ ร้อย โกเหมือนกัน
เอ้า ทำแบบนี้ดูไฮก็โกรธสิคะ เหมือนโดนยวนเยาะเย้ยเอา
โกรธมากครับ แต่ยวนก็ตอบกลับไปตามตรงนะ ว่าทำไมจะเพิ่มทีละน้อยไม่ได้ล่ะ ดีกว่าเพิ่มเยอะๆ แล้วเสียเงินเกินจำเป็นไปเปล่า
คำตอบนี่เหมือนราดน้ำมันลงกองไฟเลยนะคะ ดูไฮนี่โกรธจนคุมตัวเองไม่อยู่เลย
ๆ เกือบจะมีเรื่องแล้วครับ ดีที่นานิง เจ้าหน้าที่ของโรงประมูลเข้ามาขวางไว้ทัน แล้วก็เตือนยูไฮ
พี่ชายเขาดูใบก็เข้ามาห้ามด้วยบอกให้ใจเย็นๆไว้ ค่อยไปจัดการกับยวนทีหลังหลังประมูลจบ
ส่วนวูฮานก็เห็นเหตุการณ์นะคะ เลยส่งสัญญาณเตือนยวนด้วยว่าให้ระวังตัวหลังจบงาน
ครับ สุดท้ายแล้วการประมูล Spirit Crystal ก็จบลงที่ยวนเป็นผู้ชนะ ได้ไปในราคา ห้าแสนห้าหมื่น โก
ตอนจ่ายเงิน เซลฮัวก็จัดการให้เรียบร้อย แจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่าให้หักเงินจากไอเทมชิ้นนั้น
ซึ่งก็คือกริดน้ำค้างแข็งสวรรค์ที่ฝากประมูลไว้นั่นเอง
และแล้วก็มาถึงไอเทมชิ้นสุดท้ายของงานประมูลแล้วค่ะ ชิ้นนี้พิเศษมาก ๆ จนกระทั่ง ซีเนียร์แชงเจ้าของโรงประมูลต้องลงมาดำเนินการประมูลด้วยตัวเองเลยครับ
ใช่ครับ ซีเนียแชงเปิดกล่องไม้ออกมาอย่างช้าๆ ข้างในเผยให้เห็นกริดเล่มหนึ่ง มันคือกริดน้ำค้างแข็งสวรรค์ หรือ Heavenly Frost Dagger นั่นเอง
โอ้โห แค่เห็นก็รู้สึกได้ถึงไอเย็นเยือกเลยนะคะ แล้วก็มีออร่าส่งพลังแถวมาด้วย
ทันทีที่ทุกคนในห้องประมูลสัมผัสได้ถึงพลังงานนั้น เสียงฮือฮาก็ดังกระหึ่มไปทั่วเลยครับ ทุกคนรู้ทันทีว่านี่คือสมบัติระดับสวรรค์ ของล้ำค่าระดับนั้นหาได้ยากยิ่งจริง ๆ ค่ะ หลายร้อยปีอาจจะมีปรากฏมาสักชิ้นหนึ่ง
บรรยากาศในห้องตอนนั้นนี่คือ ทั้งตื่นเต้น ทั้งละโมบ ทั้งตกตะลึงปนเปกันไปหมดเลยครับ เดือดพล่านถึงขีดสุดจริง ๆ
เป็นการปิดท้ายช่วงการประมูลที่โกลาหลมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย